สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนแล้วก็เพื่อนๆมาเด้อกินข้าวพบกับช่อง
สบายดี สาวใหม่พากิน
<laughs> อ่ะพี่น้อง
กินหยังกินหน่อไม้
กินน้ำใหม่บ่เธอบ่เราไปหา
หน่อหน่อหน่อไม้หน่อหน่อไม้ธรรมชาติบ่แม่นหน่อไม้ปลูกเดะมีแต่หน่อมีแต่หน่อเลยหน่อดิน
มันเริ่มเทิมเลย นอดิน
ขาวงามจั๊วะเลยพี่น้อง
มา
กินกันเลย
แซ่บๆนำกัน
แจ่วหยังแจ่วกะปิบ่
กับแจ่วแจ่วกะปิกับขั่วใส่นี่เอาเด้อบ่เรา
มาพี่น้องมา
สมัยสิลงมือบ่หลายยายห่างมาหิวข้าว
กินนำกัน อืมพี่น้อง
หน่อไม้
นี่อ๋อทำไม
หน่อดินเนาะ
แจ่ว
เขาเขาเอิ้นหน่อหยังก่อนเนี่ย
หน่อนางขาว
หน่อนางขาวหน่อไม้หยัง
ก็ หน่อไม้หน่อไม้ไฟป่า
หน่อไม้ไฟป่า
อยู่ในป่า
ขาวๆเนาะขุดเอาบ่นี่เฮ้ย
อืม
แจ่วกะปิ
ครับแจ่วบ่
หน่อไม้เอาหลายๆเนาะอืมเอาวันก็มาหยามพี่น้อง
ฝูงแมงวันหนาฝน
ตัวใส่
บ่ใส่หมู
แซ่บบ่แซ่บบ่
ไปหาหน่อไม้มื้อเช้าหลังจากที่ฝนตกหน่อไม้ก็เลยออกพี่น้อง
แซ่บแฮง
หากินยาก
อืม
หากินได้เฉพาะหน้าฝนพี่น้องหน้าฝนนี่มันสิออกหน่อไม้ออกหลายฤดูฤดูหน่อไม้
อืม
หน้าฝนฝนตกเดือนเดือนเดือนหกเดือนหกหรือเดือนมิถุนาหน่อไม้ก็สิเริ่มออกพี่น้องเพราะฝนตกเด้ไปจนถึงเดือนพฤศจิกาหรือเดือนเดือนอะไร
<laughs> เดือนแปดเดือนแปดเดือนเก้าคือออกสุดยอดหากินยาก
กันยา อืม
น่ากินเด้
อืมหน่อใหญ่แม่ง
อืม
เบลอไปหามื้อเช้านี่จนจะมาจนสิบ่ได้
<laughs>
หลาย กับคนบ่ได้ไปหา
อืม
คนก็บ่ได้ไปหาเนี่ย
อืม
อะไรได้ เนี่ย
อ่าพี่น้อง หากระคนมาสำเนียงพี่น้องอันนี้บ่เราขุดเอา
ขอเดียวกัน ขอเดียวกัน
อืมน่านี่เป็นตาแซ่บ
อืม อันนี้ก็กอเดียวกัน นี่
ว้าว
ทำไม สีเดียวกันนะ
อืมชีเดียวกันแล้วก็เดียวกัน
อืม
หวานหวานพี่น้อง หวานหวานหอมหอมหอมหน่อไม้ที่แท้จริง
ก็
อะไร
แอมลิน
อะไร สิได้กินซอยจุบ่เนาะ
แอมลินแอมลินเจ้าของเหรอวะ
อ่ะ กัดเลย คำใหญ่ๆ
อืม มันลงปาก
อืม
ปากบ่ใหญ่คือสาวไม้ สาวไม้และปากใหญ่ มันมักอม
ว่าฉันเหรอ
อมทำไม
ว่าฉันเหรอ
มันบอก หน่อไม้หนาเพิ่นเขาจะเฮ็ดไปเฮ็ดหน่อไม้ดอง
บ่
เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ดองหน่อไม้ส้ม มากินยามแลง ยามแลงหน่อไม้บ่ออกเด้
พอยำนี่หน่อไม้หลาย ข้าวเหนียวพี่น้อง
อืมเดี๋ยว
คั่วคั่วใส่ตันพี่น้อง ใส่อ่อน กินข้าวเด้อ กินข้าว ฮะ คุณผู้ชมค่ะค่ะ สิบเต็มร้อยให้ร้อยคะแนนความแซ่บ ความใหญ่ของหน่อไม้ ว้าว
จิ้มยั่วๆ
กินข้าวเด้อ แจ่วหน่อไม้มาแม่
เด้อ หึ มาเชียงมาพี่น้อง
เปิดประตูอะไรมาไหม
ฮะ
แจ่วต้มน้ำไม่ต้มไปแล้ว มาแม่
<laughs>
ต้มได้ มื้ออื่นก็จะจิแกง มื้อนี้แกงบ่ทันมื้อนี้ <laughs> หิวข้าวแห้ง อืม
อิ่มเลยพี่น้องเอ้ย
กินให้เบิด
อืม
เอาใหม่
อืม
แซ่บ นอนในนี้แซ่บพี่น้อง เนาะ
ก็ดิน
นอนดินนอนอยู่ในดินแบบขุดเอาเลยนี่ มันเหลืองๆพี่น้องว้าว
ขาว
ขาวจั๊วะ อืม หวานพี่น้อง
กินมันก็หวาน อืม ใช่ จะยั่ว อืม เราจะไม่ได้พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อต้องสามารถพากิน พบกันคลิปหน้า บ๊ายบาย